เอ่อดิฉันนางขวัญตาปราสุขนะคะ พัฒนาการอำเภอสิชลนะคะ วันนี้ก็ลงมาติดตามกลุ่ม เอ่อซาลาเปานะคะทำขนมซาลาเปานะคะ ที่ขอกู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ก็ขอกู้เงินไปจำนวนเงินสองแสนบาทนะคะ ผู้กู้ร่วมก็มีสามคนนะคะ วันนี้นะคะ ก็วันนี้ที่มาร่วมกันก็มีน้องวันนี้นะคะคงควรเรืองนะคะ พัฒนากรประจำตำบล สิชลนะคะ และก็มีสมาชิกกลุ่มสามท่านนะคะ และก็มีประธานคณะทำงานขับเคลื่อนตำบลนะคะเอ่อเดี๋ยวเอ่อก็อยากให้ทางกลุ่มนะคะ ได้แนะนำตัวสมาชิกที่ขอกู้นะคะว่าชื่ออะไรยังไงนะคะ และก็ทางให้ทางตัวแทนกลุ่มได้ได้อธิบายคร่าวๆว่าสาเหตุของการกู้นะคะ และก็กู้ไปเนี่ยนะคะเอ่อไปใช้ซื้อวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะในส่วนนั้นและก็หลังจากนั้นก็อยากให้ประธานเอ่อคณะทำงานขับเคลื่อนตำบลนะคะเอ่อได้ได้ เอ่อบอกว่าสาเหตุที่ได้ให้ผู้มีความเชื่อมั่นขนาดไหนนะคะ ที่พิจารณาให้ความเห็นชอบไปนะคะ ในส่วนนั้นก็ขอเชิญทางกลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิสาใจซื่อนะคะ ในประธานในนามของหัวหน้ากลุ่มซาลาเปาลอกเปลือกค่ะ ทางกลุ่มเราก็มีสมาชิกด้วยกันสามคนนะคะ แล้วก็
สวัสดีค่ะ นางสาวสันสนีนราสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวจิรภา พูลเจริญเป็นเจ้าของร้านบ้านเอกผักค่ะ
ซาลาเปาอันนี้เป็นกลุ่มซาลาเปาลอกเปลือก สาเหตุที่เราได้เกิดกลุ่มนี้มา เพราะว่าคือเริ่มเริ่มต้นจากการที่ อ่าเราได้เริ่มทำกินกันแล้วทีเนี้ย คือรสชาติมันโอเค รสชาติมันดี พอทำเสร็จแล้วก็มีคนนู้นอยากกินคนนี้อยากกิน มันก็เลยเกิดการต่อยอดว่าทำขาย พอทำขายปุ๊บทีเนี้ยน้องๆในสมาชิกในกลุ่มก็เลยว่า แล้วเราจะทำอย่างไรให้ให้กลุ่มเราโตได้ เพราะด้วยเนื่องจากถ้าเกิดว่าเราทำกินเล็กๆในกลุ่ม เราก็จะมีมีแค่อุปกรณ์เล็กๆที่เราเห็น อุปกรณ์สำหรับระดับครัวเรือน แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์แค่ระดับครัวเรือน เราก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ ในวงกว้างกว่านี้ในการขยายปริมาณสินค้าได้มากกว่านี้ก็เลยก็เลยเกิดการนั่งคุยกันว่า แล้วเราเราจะทำยังไงให้ ให้เราได้ได้ทุนมาสำหรับการซื้อ อุปกรณ์ แล้วก็มาเป็นเงินทุนในการหมุนเวียนที่จะที่จะมาใช้ที่จะมาใช้ในการดำเนินการทีเนี้ยก็เลยคุยกับพัฒนากรทีเนี้ยเขาก็เลยแนะนำว่ามันมีมันมีเงินของกองทุนกลุ่มสตรีสนใจไหมก็เลยนั่งปรึกษากันกับสมาชิกทีมงานในกลุ่ม แล้วก็เลยลงมติกันว่าถ้างั้น เราจะยื่นขอกู้ โดยที่ทำการก็อยู่ที่ตรงนี้ แล้วทีเนี้ยน้องๆน้องๆในสมาชิกในกลุ่มก็จะเป็น คนช่วยกระจายสินค้า ช่วยกันหาตลาด ช่วยจัดส่ง มันก็เลยพอคุยกันลงตัวปุ๊บ มันก็เลย ไปขอกู้เถอะ
อยากทราบว่าตลาดตลาด ตลาดประจำและตลาดที่จะเพิ่มขึ้นมีตลาดตรงไหนบ้าง อยากให้ทางกลุ่มช่วยช่วย บอกนะคะ
อ่า นะคะตลาดประจำตอนนี้ก็จะมีในกลุ่ม คนในอำเภอสิชลเพราะว่าเราลงโพสต์ขายในกลุ่ม รวมของอร่อยสิชล ทีเนี้ยมันก็มีการตอบรับที่โอเค ได้อยู่ต่อรอบการผลิตก็ครั้งละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ลูก ต่อรอบการรับออเดอร์แต่ละครั้งก็แล้วก็จะมีเป็นจุดวางจำหน่ายนะคะก็จะมีลูกค้าขาจรที่วิ่งผ่านเส้นทางเส้น เส้นหลักเส้น สีชนขนอมนครขนอมก็จะแวะซื้อค่ะแล้วก็จะได้ตอนนี้ก็ก็เริ่มมีกลุ่มเป็นกลุ่มลูกค้าประจำที่แวะผ่านทางของฝ้ายก็จะมีร้านของน้องสันสนีเป็นตัวกระจายสินค้าของเราแล้วก็ จะมีที่ก็คือในใน อิสระเคฟอะค่ะตัวนี้ตัวนี้อิสระเคฟนี่เป็นเป็นการร่วมร่วมดำเนินงานคือร่วมส่งซาลาเปาของเราไปเป็นเบรคฟาสต์ตอนเช้าทำขนม
ประกอบอะไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้างที่เราขอ
อ่าเครื่องตีนะคะเครื่องเครื่องตีแป้งเครื่องนวดแป้งแล้วก็แล้วก็มีตู้เย็นสำหรับจัดเก็บ ตู้ฟรีซสำหรับใช้จัดเก็บสินใช้จัดเก็บสต็อกจัดเก็บซาลาเปาที่เราผลิตแล้วเพื่อรอจำหน่าย แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์เตาแก๊สถังแก๊สซึ้งนึ่งอุปกรณ์ทั่วไปในการใช้ทำงานนะคะ
วัตถุดิบวัตถุดิบประกอบด้วยอะไรบ้าง
ค่ะแล้วก็ สำรองสำรองในการซื้อพวกเนื้อหมูพวกแป้งพวกแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการในการทำขนม พวกเครื่องปรุงต่างๆเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราได้เงินก้อนนี้มาเราก็จะสามารถขยายงานได้โดยที่กล่าวไปเบื้องต้นเมื่อกี้ก็คือว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการใช้จัดเก็บของ ตู้ ตู้โชว์ขนมตู้โชว์สินค้าตามจุดกระจายสินค้าต่างๆของเรา
มาเพิ่มนะคะ นะคะสมาชิกเพิ่งมาเพิ่มนะคะก็คือเอ่อจากที่ว่านโยบายของพัฒนาการจังหวัดก็คือให้ท่านทางผู้นำนะคะผู้นำชุมชนนี่เป็นผู้รับรองเอ่อสมาชิกกลุ่มด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะก็จะให้ทางผู้สมรสนะคะเป็นผู้รับรองด้วยนะคะว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นผู้สมรสก็ต้องรับผิดชอบนะคะผู้นำก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้นะคะวันนี้ก็ทางผู้สมรสก็มาตั้งสองคนนะคะก็อีกคนนึงน้องก็คนนี้นะคะก็ก็น่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะ ค่ะ